The Practical Life หลากหลายแนวคิดพิชิตทางตัน ทางวิทยุครอบครัวข่าว FM 106
สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ทุกวันศุกร์นะฮะกับผมดร.พีรพีรัตน์ธัญวัฒน์พรกุลนะครับ กับรายการ The Practical Life นะฮะ ก็ วันศุกร์นี้นะครับ น่าจะติดวันเป็นวันศุกร์หลายคนที่น่าจะ เตรียมตัว หยุดยาวกันนะครับ เพราะว่าสงกรานต์เนี่ยก็เท่าที่ทราบกันอยู่แล้วนะฮะ ปีนี้เป็นปีที่ น่าจะเปิดกันได้เต็มเหนียวนะฮะคนน่าจะหลั่งไหลไปเที่ยวต่างจังหวัดกันเยอะก็เดินทางก็ระมัดระวังกันนิดนึงนะครับ รถลาต่างๆอุบัติเหตุ ระมัดระวังกันสักนิดนะครับ สำหรับคนที่ตัดสินใจออกท่องเที่ยวแล้วก็เดินทางไกลนะครับ สำหรับศุกร์นี้นะฮะก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจเช่นเคยอยากจะมานำเสนอพวกเรานะครับ เรื่องของเพื่อนเรื่องของคำว่าเพื่อนนะครับ รู้หรือเปล่าว่าเพื่อนรอบตัวของเราเนี่ย คนไหนเป็นเพื่อน ตัวจริงคนไหนเป็นเพื่อนจอมปลอมนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวนะครับจากบทความที่ทีมงานของผมเองนะฮะ น้องๆทีมงานได้ไปเรียบเรียงนะครับรวบรวมมาจากต่างประเทศ เอามาลงไว้ที่เว็บไซต์ thepractical.co นะครับ บทความนี้ก็เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับว่าเพื่อนจอมปลอมเนี่ยเราจะรู้ได้อย่างไร มันก็มี7พฤติกรรม ที่เราควรรู้ เกี่ยวกับเพื่อนจอมปลอมพูดง่ายๆก็คือเราจะได้เอามาประเมินว่า เพื่อน ที่ว่าเราคิดว่าเขาเป็นเพื่อนเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยเขากำลังเป็นเพื่อนจอมปลอมกับเราอยู่หรือเปล่านะฮะ เรื่องของเรื่องเนี่ย ก็ต้อง เท้าความก่อนว่า เวลาเราอยู่ในสังคมทำงานเนี่ยมันหลีกหนีไม่ได้ครับก็ต้องมีการคบค้าสมาคม ก็ต้องมีเรื่องของความสัมพันธ์นะครับ คน มันเป็นส่วนหนึ่งเป็นหน่วยหนึ่งของ ในสังคมเนี่ยจะบอกว่า เติบโตมาจะทำงานคนเดียวมันคงเป็นไปไม่ได้นะครับคราวนี้ ในแง่ของความสัมพันธ์เนี่ย มันก็มีมิติที่เราก็ต้องมาทำความเข้าใจอีก หลายๆครั้งเนี่ยเราเห็นพี่ๆน้องๆคนทำงานเนี่ย ต้องบาดเจ็บ เสียใจเสียความรู้สึก ก็เพราะ เรื่องของความสัมพันธ์ที่อาจจะไม่ได้ระมัดระวังนะครับ แล้วโชคไม่ค่อยดี ต้องไปเจอกับพวกเพื่อนจอมปลอม ทั้งที่เราอาจจะเป็นคนจริงใจก็ได้อาจจะคิดบวก หรือว่ามองว่า นี่เป็นเพื่อนเราก็ยอมไปนะครับแต่รู้หรือไม่ว่าการยอมแบบนั้นเนี่ย มันจะทำให้เราเสียหายแล้วก็เจ็บปวดมากกว่านะครับดังนั้นเนี่ย เรามาดูกันดีกว่านะครับว่า พฤติกรรม ของเพื่อนเหล่านี้เนี่ย ในทั้ง7ข้อ ที่ผมเอามานำเสนอในวันนี้เนี่ย เพื่อนรอบตัวเราเนี่ย มีใครบ้างนะครับ ที่ เข้าข่าย แล้วก็เป็นแบบนี้บ้างนะครับ เราไปเริ่มกันเลยนะฮะ เพราะเป็นพฤติกรรมที่กลุ่มนี้เพื่อนจอมปลอมมักจะทำนะอันดับแรก เรื่องนินทา พูดลับหลังเรานะครับ เช็คง่ายๆนะเวลาเราอยู่กับเขา เขาก็มักจะเอาเรื่องของคนอื่น มาเล่าให้เราฟัง ซุบซิบนินทาลับหลังให้เราฟังนะครับแต่คราวนี้พอถึงตาเรา นะ เอ๊ะทำไมมีคนพูดถึงเรื่องบางเรื่องของเราในที่ทำงานทั้งๆที่เรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องที่ ไม่ค่อยมีคนรู้นะหรือมีแค่บางคนรู้เท่านั้น นะครับซึ่งหลายเรื่อง ผมว่าพอเรา เปิดใจเริ่มสนิทกับใครบ้างก็จะเปิดเผยมุมที่อ่อนแอหรือเปิดเผยเรื่องส่วนตัว ให้คนเหล่านั้นฟัง เคาะหามยามซวยครับเรื่องเหล่านี้มันก็ถูกกระจายไปถึงคนอื่นๆนะครับ ทั้งที่คนอาจจะรู้จักเราหรือไม่รู้จักเราก็ดีนะครับ เนี่ยมันก็เลยทำให้คนอื่น มองเราในทางที่ผิดได้เพราะบางครั้งเรื่องราวเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องเล็กน้อยแต่ ไอ้เพื่อนพวกนี้มันเป็นนินทาก็เป็นเรื่องใหญ่เลยนะครับดังนั้น ถ้าเราเจอ เพื่อนที่มีพฤติกรรมแบบนี้ ผมว่าเป็นพฤติกรรมที่รับไม่ได้มากที่สุดแล้วในมุมมองของผมนะครับ จงจำไว้เลยนะครับ เพื่อนพวกนี้ ที่ชอบเอาเรื่องของคนอื่นและเรื่องของเราเนี่ย ไปพูดก็คือเพื่อทำให้ตัวเองดูดีขึ้น และก็ทำให้คนอื่นดูแย่ลงนั่นเองนะครับ ก็ระวังเรื่องนี้ให้ดีนะฮะ เจอได้ เจ็บแล้วต้องจำ กลุ่มที่2พฤติกรรมของเพื่อนจอมปลอม โยนความผิดให้เรานะครับ บางทีในช่วงที่เรากำลังมีชีวิตที่ยากลำบากนะ คนอื่นกำลังเข้าใจผิดในเรื่องที่บางทีเราอาจจะไม่ได้ตั้งใจที่จะก่อขึ้นหรือเป็นเรื่องที่ บกพร่องโดยสุจริตก็ได้อะนะครับ คนอื่นเขาเข้าใจผิดเราปั๊บ พลาดไปเอาเรื่องเราไปนินทาว่าร้ายนะครับ นะฮะไอ้เพื่อนจอมปลอมนี้เขาจะทำตัวยังไงรู้ไหมครับ เรื่องว่าแย่แล้วเขาจะทำตัวเป็นเหมือนคนกระตุ้นให้เรื่องมันแย่หนักไปอีก เหมือนกับว่าเอาน้ำมันอะมาราดบนกองไฟ เรื่องที่มันคนเข้าใจผิดเราอยู่แล้วเนี่ยนะ ไอ้เพื่อนจอมปลอมคนนี้ยิ่งไปสาดฟืนใส่ไฟเข้าไปอีก ทำให้คนเกลียดเราหนักเข้าไปอีกนะครับ นอกจากจะทำให้เราแย่ลงแล้วเนี่ย เขาก็จะ ทำตัวลอยตัวอยู่บนปัญหานะแล้วก็มองว่าไม่เกี่ยวไม่ได้สนิทอะไรกับเรานะครับ เนี่ยกลายเป็นว่าเราเป็นแพะไม่พอ โดนเชือดโดยไม่มีโอกาสได้ อธิบายเลยนะฮะอันนี้ก็หนักเช่นเดียวกันนะครับ ผมว่าข้อ1ข้อ2เนี่ยถ้าเจอปุ๊บ ต้องตั้งการ์ดแล้วฮะ คนพวกนี้คบยากนะครับ อย่าจะบอกคบไม่ได้เลยมันก็ไม่ได้นะมันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ต้องทำงานร่วมกันเนาะ พฤติกรรมที่3ไอ้คนประเภทนี้นะมันจะ ให้ความสำคัญกับคนอื่น หรือตัวเองมากกว่าก็จะยกเลิก นัดเราอยู่เสมอ ลองนึกถึงนะเวลาเราต้องไปพบปะสังสรรค์กินข้าวดูหนังฟังเพลงปาร์ตี้ต่างๆนะครับ ไอ้เพื่อนคนนี้จอมปลอมคนนี้มักจะโยกแบบหาเหตุผลสารพัด ฟังขึ้นไม่ขึ้นบ้างนะครับมายกเลิกนัดในนาทีสุดท้าย อ้างนู่นนี่นั่นสัพเพเหระนะครับโกหกแล้วโกหกอีกนะฮะ เนี่ยคนพวกนี้คือไม่ได้มีความจริงใจเลยนะครับ แล้วก็บางทีเราจัดเตรียมอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราเสียหายแค่ไหนมันไม่แคร์ครับ นะครับแล้วก็ไม่รู้สึกรู้สาว่าเราจะรู้สึกแย่อย่างไรนะฮะ พฤติกรรมที่4เราเนี่ยไม่เคยอยู่ในสายตาไม่เคยอยู่ในแผนการของเขาเลยนะครับเรื่องนี้มันเป็นผลพวงจากข้อที่3ที่ชอบยกเลิกนัดเรานะเพราะว่า เขาจะทำในเวลาเขาจะทำอะไรเนี่ยเขาจะไม่ได้นึกถึงใจเราอะไม่นึกถึงเราอยู่ในแผนเขาเลย ไม่ว่าจะเป็นเตรียมตัวจะไปเที่ยวเตรียมตัวจะทำโปรเจกต์ชิ้นใหญ่หรือจะทำกิจกรรมอะไรก็ตาม เราจะเป็นคนที่เขาตั้งใจจะลืมอยู่เสมอนะครับ พฤติกรรมที่4เนี่ยผมว่ามันก็มีเยอะนะเวลาเราถูกพวก บางพวกเนี่ยที่เป็นพวกที่แบบ ใช้อำนาจใช้อิทธิพลทางมืด พยายาม isolate เราก็ได้นะบางทีเราก็ตกเป็นเหยื่อได้นะครับหรือบางทีเราก็ไป isolate คนอื่นโดยเราไม่รู้ตัวก็ต้องระมัดระวังด้วย เราเองก็คงไม่อยากเป็นเพื่อนจอมปลอมของใครนะ ฮะแล้วก็เราก็คงไม่อยากมีใคร มาเป็นเพื่อนจอมปลอมกับเราด้วยนะฮะ โอเคไปกันต่อกับพฤติกรรมที่5นะฮะ ไอ้หมอนี่เนี่ยมันจะชอบมาหาเราตอนมันลำบากก็คือ เขาจะมาขอให้เราช่วยเหลือเป็นประจำนะครับ บางทีหายไปร้อยวันพันปีไม่เคยคุยกันเลยนะจู่ๆก็ทักไลน์มา โทรมานะครับแล้วเข้าประเด็นเลย ขอความช่วยเหลือหน่อย ติดปัญหาเรื่องนู้นเรื่องนี้แนะนำหน่อยยืมตังค์หน่อยช่วยหน่อยนะครับ เขาจะคิดถึงเราวันที่เขามีปัญหานะถามว่าดีไหมก็โอเคแต่พอเราได้ช่วยเหลือเขาเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันหายไปเลยนะ แล้วเวลาเราอยากให้มันช่วยเหลือแล้วก็ตามตัวไม่ได้ด้วยเหมือนสัมภเวสี วันไหนอยากจะได้ส่วนบุญส่วนกุศลอยากจะกินอะไรดีๆเนี่ยก็มาเข้าฝันเราเนาะมาบอกให้เราช่วยให้เราทำบุญไปให้ ทำบุญให้เสร็จปั๊บอิ่มปุ๊บมันหายไปเลยฮะนะครับก็นี่แหละครับชีวิตจริง ลำบากอยากให้เราช่วย พอเราช่วยเรียบร้อยแล้วเนี่ย หมดประโยชน์แล้วนี่ไปแล้วนะฮะแก๊งถัดไปนะครับพฤติกรรมที่6นะครับพวกนี้ก็ปากหวานก้นเปรี้ยวนะฮะแกล้งทำเป็นชื่นชมแต่จริงๆแล้วเนี่ยแอบด่าเรา อันนี้มันเทคนิคมันเก่งนะคนพวกนี้เนี่ยเพื่อนจอมปลอมเราก็อาจจะเจออย่างนี้ใช่ไหมที่พูดบอกว่า เฮ้ย น้อง น้องมันเก่งจริงว่ะเก่งกว่าที่พี่คิดไว้อีกเนี่ยหรือว่าเก่งกว่าปกติที่เคยทำได้อีกเนี่ย ถ้าฟังดูดีๆเนี่ยนะครับไอ้คำชื่นชมเหล่านี้เนี่ย มันแฝงดู ทัศนคติของผู้พูดเนี่ยมันมองเราไม่ค่อยดีนะมันเหมือนกับว่าอ้าว น้องทำได้ดีกว่าที่พี่คิดอีก เซอร์ไพรส์พี่มากเลยนะ พี่ก็ไม่คิดเลยว่าน้องจะทำออกมาได้ดีขนาดนี้ แสดงว่ามึงดูถูกกูมากเลยว่ากูไม่มีความรู้ไม่มีความสามารถเลยใช่ไหม นะฮะ แล้วพอเราทำได้ดีกว่ามันถึงขนาดช็อก ซึ่งจริงๆถ้าเกิดมันเป็นเรื่องจริงเขารู้สึกแบบนี้จริงๆว่าเฮ้ยเซอร์ไพรส์มากที่ทำออกมาได้ดีไม่คาดคิดว่าเป็นแบบนี้เขาน่าจะพูด ที่มันเป็นบวกได้ง่ายกว่าแต่อย่างที่บอกเพราะเขาเป็นเพื่อนจอมปลอมไงเขาก็ต้องพูดแบบ ให้มันรู้สึกว่าเฮ้ย เหมือนจะชมเนาะแต่อยากให้รู้ว่าเฮ้ยเขาก็ยังเหยียดเราอยู่นะ จริงๆแล้วมันคือการพูดจาเสียดสีนั่นแหละนะครับถ้าเราไม่ได้คิดพิจารณาดูดีๆเนี่ยเราอาจจะไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำนะครับ ว่าเขาพูดแบบนี้เพราะว่าอิจฉาเราไงอาจจะมองว่าเราฟลุกก็ได้หลายครั้งเราก็เจอคนแบบนี้นะครับทั้งที่เราตั้งใจทำอะไรสักเรื่องนึงอะอย่างทุ่มเทน่ะแล้วผลลัพธ์มันออกมาดีอะไอ้คนปากแบบนี้ก็จะบอกว่า โอ้โห เจ๋งเจ๋งว่าโคตรเก่งแล้วว่าแหมแต่โชคดีนะที่แบบสถานการณ์มันอวยนะเลยทำออกมาได้ดีอ้าวสรุปว่ากูไม่มีความสามารถเลยหรือไงนะครับเขาก็หาอะไรแก้เคี่ยวนั่นแหละพูดเพื่อให้ตัวเขาเองรู้สึกดีนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขาคงอิจฉาเรานั่นแหละที่เราสามารถทำเรื่องนี้ออกมาได้ดีนะครับ ก็ เจอพวกนี้ก็ต้องทำใจครับเพราะว่า มันมีเยอะผมว่ามันมีเยอะ พฤติกรรมสุดท้ายพฤติกรรมที่7อันนี้มันพวกหลงตัวเองนะเอาตัวเองเป็นจุดศูนย์กลางของจักรวาลมันก็จะพูดแต่เรื่องของตัวเองนะ สนใจแต่แค่เรื่องตัวเองเวลาสังเกตดูง่ายๆนะ เวลาเราคุยอะไรกับเขาเนี่ย น่าจะเกิน 80% แม่งพูดแต่เรื่องของตัวมันเองนะอันนี้ผมชี้ให้เห็นมันจะไม่พยายามเขาจะไม่พยายามเลยนะที่จะหมุนมาถามเราหรือขอความคิดเห็นเราหรืออะไรก็แล้วแต่หรือถ้าเกิดเราเริ่มพาเขาเนี่ยมาพูดเรื่องของเราบ้างในเมื่อคุณพูดเรื่องของตัวคุณเองเยอะแล้วใช่ไหมเราขอพูดเรื่องของเราบ้าง เฮ้ยไม่ได้ ไม่แสดงอาการไม่สนใจไม่ใส่ใจฟังนะครับ นี่ก็คือ เช็คง่ายๆว่า นี่ก็ไม่แคร์เราเหมือนกันนะครับถือเป็นอีกหนึ่งพฤติกรรมของเพื่อนจอมปลอมนะครับดังนั้นสรุปนะครับก็จะมีอยู่7พฤติกรรมนี่แหละ1พูดจาลับหลังเรานะครับ2แก๊งชอบโยนนะฮะไม่ได้โยนของดีนะโยนของไม่ดีก็คือโยนความผิดให้เรา นะฮะ3ก็คือ แอบปฏิเสธแล้วก็ยกเลิกนัดเราอยู่บ่อยๆ4เวลาเขาจะทำอะไรเนี่ยเราเนี่ยไม่ใช่คนที่เขาอยู่ในสายตาอยู่แล้วนะฮะ ข้อที่5เหมือนสัมภเวสีครับมีปัญหาเนี่ยมาขอความช่วยเหลือเป็นประจำนะครับ ข้อที่6แกล้งทำเป็นชื่นชมนะแต่จริงๆแล้วว่าแอบด่านะฮะเนียนๆด่าเรานะข้อสุดท้าย เอาแต่เรื่องตัวเองเป็นหลักนะครับก็ นี่ก็เป็นวิธีการลองเช็คดูง่ายๆนะฮะ ก็บทสรุปสำหรับเรื่องนี้ก็อยากจะชี้ให้เห็นแค่นั้นเองว่าเราเป็นมนุษย์ซึ่งอยู่ในสังคมทำงานเนี่ยมันแน่นอนเราก็ต้องมีคนดีแล้วก็คนไม่ดีปะปนกันไปนะครับ เรื่องของความสัมพันธ์ในเรื่องของการทำงานเนี่ย ผมไม่ได้หมายความว่าถ้าเขาไม่ดีเราจะต้องไม่ดีกับเขานะครับ จริงๆแล้วถ้าเลือกได้อยากให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจ แม้กระทั่งคนที่เป็นเพื่อนจอมปลอมนะครับ แล้วก็พยายาม มีความยืดหยุ่นในตัวเองสักนิดนะครับ เพื่อจะได้ทำงานร่วมกับคนเหล่านี้ให้ได้นะครับ แล้วก็ เพิ่มการเพิ่มระยะปลอดภัยทั้งทางใจและทางร่างกายเอาไว้ด้วยนะฮะก็จะได้รู้ไงว่าเขาเป็นเพื่อนแบบนี้ เราจะต้องรับมือเขาอย่างไร เราจะต้องทำงานกับเขาด้วยวิธีไหนนะครับ แล้วก็จะได้ไม่ต้องเจ็บปวดกับความสัมพันธ์ที่มันไม่โสภาเลย กับสังคมทำงานนั่นเองนะฮะ รู้ไว้ก่อนว่าเพื่อนเป็นเพื่อนแบบไหน เราจะได้วางตัวได้ถูกและจะได้ไม่เสียใจภายหลังนะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้นะฮะสำหรับ วันศุกร์ ช่วงบ่ายแล้วก็สุดสัปดาห์นี้นะครับ ก็ มีอะไรที่อยากจะนำเสนอหรือว่าติดต่อผมนะครับ ก็สามารถทักทายกันมาได้นะครับ ที่ Facebook Fanpage มนุษย์เงินเดือนพันใหม่นะฮะ Inbox กันมาได้เลย วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
The Practical Life หลากหลายแนวคิดพิชิตทางตัน ทางวิทยุครอบครัวข่าว FM 106